สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับพี่น้อง เอา พอกันตั้งสองสาธิตคือเก่าพี่น้อง เวลาค่ำๆมาพร้อมน้องปิงมื้อนี้ใจหลายแลนพุดพัดพุดพัด <laughs> เมนู หมกไข่ปลาพี่น้องหมกไข่ปลา อิสบบ่
อืม
เด้อ หมกไข่ปลาแล้วก็
อืมนั่น
แจ่วบองครับ ใส่กับข้าวเหนียว10 บาท
อืม
น้องเปรมได้หยังเนี่ย ใส่กับผักพี่น้องผักหลายๆผักกระมังหนึ่ง ไปตะล่อมกิน มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ หอมเห็นไหม หอมจวดๆด้วย ตำแจ่วบองแซ่บ หอม ดีเนาะ เกลืออ่อนบ่ หอมเลยครับ ขอแลกกันพี่น้องครับ น้องพิษกัน
คุกกี้มาทันพอดี แมวมันบ่
ฮะ
แมวมัน
อืม
แมวมันหิวอาหาร
ใส่หลายแบบนี้เลยพี่น้อง
อื
เป็นไงแซ่บเริ่ม
ม อืม
อ๋อ ครับเป็นยังไงถึง
แมวมึนบ่เตะไปเลย
จ้ำแจ่วบองใส่
อ่ามันน่ะ
เนี่ย กินน้ำในเลือดใคร
ว่า อ่ะ
เนี่ยเพิ่นมักกินเยอะ บ่มักแซ่บ
ทำไมมันจะปิดสี แต่ว่าไม่มีรสชาติ
เสียงดังจังหน่อยพี่น้อง ขึ้นปั๊ม
ขึ้นปั๊ม บ้านสวนลานความ
ลานปั๊ม บ้านติดกับลานปั๊ม
ไม่มีบ้านไหนอยู่แล้ว เลยมาอยู่ตรงที่ลานปาล์ม
ของหวานมีหยังบ่ม่วงบ่ จักหน่อยเบิ่ง ของหวานหลังอาหารพี่น้อง แม่บ้านทานบักม่วง หอมขนาด ใส่ผักอีตู่กับผักต้นหอมพอหรือยัง สวยเลย
งาม
ปลาแดกบอง ปลาแดกในแจ่วบองพี่น้อง เบิ่งสีเบิ่ง นัวๆ
ไก่เนื้อเหนียวคงกระพัน กัดแทบฟัน ฟันแทบหลุด
ใจเลย ไก่บ่แม่นเขาทอดตั้งแต่มื้อวาน
เพราะว่า
แม่สิทอดให้บ่อยากได้ กลับไปซื้อ ซื้อมาเฮ็ดจั่งใดต้องกินเนี่ย
ไก่หนังเหนียวคงกระพัน กัดแทบฟัน ทำฟันแทบหลุด
ทีหลังทอดเอาเอง อีกหมกหนึ่งพี่น้อง มันก็สิแก่นๆ จักหน่อย <laughs> หอมแฮง ไปแล้ว ไปแล้ว ยัง
พ่อทำไมรถลุงนั้น รถลุงนั้นหัวเตี้ยมากเลยเหรอพ่อ รถเตี้ย เนาะ
จ้ำแจ่วบองให้พี่น้อง มันสิแค้นจักหน่อยพี่น้อง กินผงๆ บ่แม่นกินง่ายพี่น้องหมกไข่ปลา แซ่บอยู่ก็ยัง มันผงกลืนยาก
น่ะ
เขาว่าไข่ปลา สวายกับไข่ปลา ไปศพ
ไข่หนังเหนียวคงกระพัน กัดแทบฟันฟันแทบหลุด น่าว่าทอดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ่ะเอาน้ำมา
โอ้ สุดยอดพี่น้อง หมกใหญ่เซ็ตอูหลดโอ้ย ผงอันเนี้ย มันหอม แต่ว่ามันหึงกลืนอย่างนี้ยังหน่อยเพราะว่า ผงอันเนี้ยเป็น แข็งๆเนาะพี่น้อง ธรรมชาติ หมกไข่ปลาเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> ท่านจะให้กินลงกินง่ายกิน ลื่นไหลคือสมไข่ปลาพี่น้องเอ้ย ไหลดีลื่นดีเพราะว่าแต่ว่า อันบ่มบกก็คือกินดิบนั่นโอ้ยไหลลื่นดี <laughs> เนาะฝากพี่ต่อน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับมักกะ กดไลค์กดแชร์ คือเก่าพี่น้องขอบคุญขอบคุณ อีกเทื่อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ผมกับน้องเปรม อำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่าพี่น้องสวัสดีครับขอบัคุณครับ
ขอบคุณคร บ